เอาแล้วผมก็ขอกราบสวัสดีคนดูทุกท่านด้วยนะผมนะ ก็วันนี้ผมจะมาแนะนำเกมใหม่ให้ผมนะในเดือน อ่าพฤษภาคมนะผมนะ ก็วันนี้ ก็ช่วงสิ้นเดือนแล้วนะผมนะ มันก็มีเกมใหม่มาผมใน Play Store ไทยนะผมนะ เกมนี้มีชื่อว่าเกม Lilulu นะครับผมนะ ถ้าออกเสียงผิดอะไรยังไงก็ขออภัยด้วยจริงๆนะครับ เกมเนี้ยไม่ใช่เป็นเกมอ่าฟรีนะผมนะ เป็นเกมอ่าเสียตังค์นะผมนะ ก็เป็น อ่าร้อยยี่สิบห้าบาทจุดศูนย์ศูนย์สตางค์นะผมนะ ก็ ลองไปดาวน์โหลดดูได้ผมนะ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เลยนะครับ ไปลองกดไปลองเล่นดูได้นะฮะ แล้วก็ อ่ะไปดูดีกว่าเนาะ เกี่ยวกับเกมนี้นะครับผม การเดินทางของ Lilulu นะฮะ Lilulu เป็นเกมแก้ไขปริศนาสำรวจทีมของเกมนะผมนะ คือการสำรวจสภาพจิตใจ ของตัวละคร Lilulu นะครับ ตัวละครหญิงเอกตัวนี้แหละนะ ที่มีสภาพจิตใจที่ผิดปกติ ผู้เล่น จะได้เล่นทีละขั้นตอน ในขณะที่ไล่ล่าตามเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆ ในเขาวงกตแฟนตาซีนะผมนะ ก็ อืม ต้องตามเด็กผู้หญิงคน เล็กๆตัวนั้นแหละนะฮะ วิธีเล่นนะ เขาวงกต ที่แตกต่างกัน แสดงถึงความทรงจำที่แตกต่างกันของ Lilulu นะฮะ ก็ เหมือนเจอความทรงจำเสื่อมเลยทำนองนี้นะ แล้วก็ไล่ล่าแบบตามเด็กสาวน้อยๆคนนั้น เพื่อจะได้รู้ความจริงเนาะ โอเค ในเขาวงกตเหล่านี้จะมีสาวน้อยลึกลับ หลบหนีการไล่ล่าของผู้เล่นนะฮะ ก็คือเราต้องไล่ล่า เด็กสาวน้อยคนนั้นแหละตัวเล็กเนาะ การใช้เครื่องตกแต่ง และกลไกที่ต่างๆกัน เพื่อจับสาวน้อย จะทำให้เกิดเหตุการณ์ลึกลับที่แตกต่างกัน ผู้เล่นจะเข้าใจเรื่องราวทั้งหมดทีละขั้นตอน ก็ประมาณนี้นะฮะ เกี่ยวกับ อ่า เกี่ยวกับเกมนะครับผมนะ ก็ลองไป test ทดลองเล่นเลยกันดีกว่าเนาะ โอเค มาดู chapter แรกเลยดีกว่าเนาะ โอเคผมก็ก่อนที่จะไปดูผมก็อ่ะขอฝากคนละหนึ่งไลค์ผมนะ กด subscribe ด้วยยิ่งดีนะผมนะ เพราะว่าช่วงนี้ผมรู้สึกค่อนข้างจะท้อมากนะครับ อ่ะ chapter แรก บอกตามตรงเลยครับผมนะว่าอ่าผมเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบเล่นเกมพวก puzzle เท่าไหร่นะ หรือพวกแก้ไขปริศนานั่นเองเนาะ แต่ก็จะลองเล่นดูแล้วกันนะ เพราะว่ามันน่าสนใจดี นะ โอเคนี่อะไร เตียงนอน อ่านั่นเด็กผู้หญิงนะฮะ ก็เป็นเรื่องราว ที่ผมได้พูด มาเนาะ โอเคเดี๋ยวเราคลิกไปหาดู อ้าวน้องหนีอ่ะ โอเคเราตามไปก่อน น้องก็โดดหนีอ่ะ โอ้โห อะไรเนี่ย สามารถกดตู้ เลื่อนตู้ได้ ขยับตู้ได้ อ๋อ โอเค น่าจะขยับไปไหนไม่ได้แล้ว อ่า โอเค อ้าว มี มีทางโผล่มาอีก อะไรเนี่ย โอเค เราต้องวิ่งตามเขาไปสินะ เกมนี้ต้องกดจิ้มตามทางเอาเนาะ โอ้โห อะไรเนี่ย มีเงาน้องอยู่ สี่ ประตูเหรอ แก้ยังไงเนี่ย โอเค เดี๋ยวลอง อ่า มั่วๆดูแล้วกัน อืม แบกเสามาเหรอ เหยียบเอา อ๋อ หายไปสองเงา เหยียบ หาย อ้าว แล้วตรงนี้โผล่ เอาเสามา วางไว้ได้ ได้ไหม ไม่ได้วะ เหยียบแล้วก็ อืม ตรงนี้หาย อันนี้สัญลักษณ์อะไรอ่ะ จิ้มแล้วก็ไม่เป็นหาอะไรเลย โอเค อืม นี่สัญลักษณ์อะไร โอเค เดินเหยียบมั่วๆดูแล้วกันเนาะ คือก็บอกแล้วนะว่าผมเนี่ย อืม ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เนาะ พวกพัซเซิลอะไรแบบนี้ โอเค เหลือสองเงาแล้ว ตรงนี้ อ่า เจอ หนึ่งเงาแล้วยังไง เปิดผ้าม่าน อ่า เจอน้อง อ่า น้องวิ่งไป เราก็ต้องตามไปนะผมนะ โอเค แล้วก็จิ้มไป โอ้โห นี่ อื้อหือ เสื้อผ้าใช่ไหมเนี่ย มีกระจกด้วยนะครับ น่าจะอยู่ในบ้านเนาะ ใช่ไหม ในความฝัน อ่า สภาพจิตใจเนาะ มันบอกว่าสภาพจิตใจ ในสภาพจิตใจ โอเค น่าจะ เปิดผ้าม่านเจอ อ้าว น้องอยู่ตรงนี้นะฮะ อันนี้อะไรกระจก มีกระจกนะผมนะ สามารถ อ่า หมุนได้เนาะ อันนี้ก็กระจกเหมือนกัน ทำอะไรได้วะ หมุนได้อย่างเดียวเหรอ เอ ยังไง อันนี้ก็หมุนได้ อือฮึ อืม อืม หมุนไป อันนี้ก็หมุนไปหาน้อง ดูแล้วกัน อ่ะ หมุนไปอีก แล้วก็เปิดหาน้องดู อ้าว ดันไปอยู่ตรงโน้น อืม ยังไงเนี่ย อืม หันกระจกแล้วก็ เปิดผ้าม่านดู อ้าว น้องก็ย้ายไปฝั่งนั้น อืม ค่อนข้างยากแฮะ เดี๋ยวนะนี่ประตูอะไรเนี่ย เอ๊ะลองเปิดดูดิ อ๋อ ประตูแสง แสงสว่างลอดมาแล้วก็ อ่า ส่องมาแล้วก็ อ่า อ๋อ ฉายแสงให้ ตรงนี้กระจกตรงนี้แล้วก็ อ่า หันใส่กระจก น้อง อ่ะ น้องไปแล้วตรงโน้น โอเค เราก็ มาเปิด ลองดู อ่า เจอน้องแล้ว น้องจะ อ้าว เข้าไปในกระจกได้ด้วย เอาจริงดิ โอ้โห โอเค เราต้องตามเข้าไปเนาะ อ่า อ่ะ จบ chapter แรกเลยนะครับผมนะ มาดู chapter ที่สองต่อเลยนะครับผมนะ อ่า chapter สองเนี่ย อืม จะเป็นยังไงเนาะ จะยากหรือเปล่า อันแรกก็รู้สึกงงๆแล้วนะ อืม ก็จะพยายามเล่นดูแล้วกันเนาะ อ่าฮะ มีของใหม่มาด้วยนะฮะ ก็คือ เป็นรูปกรงนกใช่ไหมนะ สีฟ้าฟ้า ลองกดดู ไอ้นี้ก็จะสว่างขึ้น กระจกก็ส่องมา ลองไปหมุนกระจกก่อนแล้วกัน อ่า ใช่จริงด้วย ถ้าเรา เดินมาเหยียบมันก็จะส่อง เราต้องหันให้ถูกทางเนาะ โอเค เดี๋ยวผมหันแป๊บ อ่ะ น่าจะได้แล้ว มาเหยียบดูผม อ่า ถูกต้องด้วยนะครับ อีซี่มาก แม่ อ้าว ไปอีกแล้ว อือหือ เราก็ต้องตามไปทุกรอบผมนะ อ่า ตรงนี้มีอีก มีอีก อ่า สองกระจก โอเค ลองเหยียบดูดิ แสงอันนี้จะมาก่อน เพราะฉะนั้นเราต้อง เอากระจกตรงนี้มาหัน เอ อืม กล่องนี้ทำอะไรได้วะ ลองลากมาดิ อ๋อ คิดออกแล้ว ลองทับ ลองเอามา ลอง <coughs> ลองเอากล่องมาใส่ที่เหยียบดูดิ มัน มันจะติดให้เราเปล่า เออ ใช่ใช่ใช่ ลองดู ลองดู พวกเกม puzzle มันต้องได้สินะ ใช่ไหม ชืบ อ่า อ้าว ไม่มีแสง โอ้โห ลาก อืม ลากออกเลยเนาะ แม่ เมื่อกี้ทำซะเสียเวลาเลยโอ้ยโถเอ้ย เดี๋ยวเราหมุน อ่า กระจกส่อง ไอ้นี่ก่อนเนาะ ส่อง ไอ้สีฟ้าๆเนี่ย กรงนก ใช่ปะ <laughs> เออ ต้องสะท้อนไปนะครับผมนะ ลองดู ลองดู เหยียบดูผมนะ ส่องไปเรียบร้อยติด อ่า บันไดขึ้นมาแล้ว easy ครับผมนะ โอเคไปกันนะฮะ อ้าว น้องไปอีกแล้ว ให้ตายเหอะ ไม่รอพี่เลยนะ อ่า โอเค ด่านตัดไปนะครับผมนะ ด่านนี้มีสองอันเนาะ กระจกเหมือนเดิม สองตรงนี้ก็เหมือนเดิม อ่า กล่องก็ขยับไม่ได้ โอเค เราต้องหมุนกระจกดูนะผมนะ หมุนกระจกไป มานี่ มานี่ มันทางนี้ อ่า เหยียบดู อ่า อ้าว มีสองอัน เออ มาเพิ่มหนึ่งอันงั้นเหรอ อ่า ต้องสะท้อนใส่สินะ หรือจะหันแสงใส่เลยดีกว่าไหมเนี่ย อืม ลองหันแสงใส่เลยแล้วกันเนาะ โอเค เดี๋ยวหมุนก่อน ระยะนี้น่าจะได้ โอเค ลองไปเหยียบดูว่าจะยังไง อ้าว แสงไม่ถึง ใช่ไหม ทำไมมันไม่ ไม่มีแสงอะ อืม เราต้องลองสะท้อนเอาเหรอ หมุนอีก อ่า ประมาณนี้น่าจะได้ ลองดูดิ ไม่ได้วะ เออ เอาแล้วไง มันเริ่มยากแล้วไง ให้ตายเหอะ เออ ลองส่อง เอ่อ กระจกบานนี้น่าจะหมุนอีกเนาะ อืม กล่องก็ขยับไม่ได้ อืม ยังไงเนี่ย ลองหมุน อ่า ใส่กระจกอีกอันหนึ่งแล้วกัน แล้วลองกด อ่า เหยียบใส่ดู อันนี้ก็สองได้แล้ว แล้วทำไมเมื่อกี้หันไปมันก็ไม่ได้ หรือว่าเราต้องสะท้อนที่ผมว่าตอนแรกๆวะ เอ ลองดูดีไหมเนี่ย ลองดูแล้วกันนะ โอเค น่าจะประมาณนี้ แล้วก็ไปเหยียบดู อ่ะ แสงได้แล้ว อ๋อ นี่ได้แล้ว อ้าว ดันมีอันที่สามอะไรเนี่ย ฮัลโหล เอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว อันนี้ อันนี้ อันนี้ง่าย หมุนตรงนี้แค่หนึ่งครั้ง อ่า ได้แล้ว ได้แล้ว โถ โอเค มาเยอะทำไมเนี่ย ให้ตายเหอะ มันยิ่งยากอยู่ ไอชิบหาย โอเคนะ ได้แล้วนะ ไม่มีเครียดอะไรแล้ว โอเค อ่ะโห น้องก็ไปอีกเช่นเคย ให้ตายเหอะ แค่ chapter สองมันก็ยากแล้วอ่ะ เออ โอ้ ให้ตายเหอะ คลิปนี้ยาวแล้ว โอเค เดี๋ยวไว้ part หน้าแล้วกันนะ เดี๋ยวเจอกันใหม่